ร้องไห้ทำไมล่ะเขมร ไอ้ทหารเขมร ไหนล่ะ เก่งนักเก่งหนา ไหนล่ะ ออกมาตอบโต้ทหารไทยสิเขมร ร้องไห้ทำไมล่ะครับ ร้องไห้ให้ใครเห็นใจ ร้องไห้ให้ใครปลอบใจเหรอ คิดถึงใครเหรอเขมร ตอนจะเปิดศึกอะ ทำไมไม่คิดล่ะครับเขมร และทีนี้ไทยเขาเอาจริง จัดอาวุธหนักให้ มอบไข่ให้ แล้วทำไมล่ะเขมร ร้องไห้เต็มด้วยน้ำตา โอ้โห เขมร นิสัยของเขมรเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไม่น่าล่ะ โดนเสด็จพ่อล้างหัวล้างสมองจนได้นะเขมรนะ คลิปนี้ทุกคน ดูทหารเขมรนะ ร้องหงร้องไห้ ไม่รู้ว่าเสียใจอะไรนักหนานะ คิดถึงลูก คิดถึงเมียหรือเปล่า หรือว่ากลัวลูกปืน หรือว่ากลัวอาวุธ กลัวทหารไทยจัดศึกใหญ่มาให้หรือเปล่านะทุกคนนะ คุยวอไปด้วย โอ้โห จะประสานใคร จะคุยกับเมียเหรอ หรือจะสั่งเมียเหรอว่า นี่คือคำสุดท้ายสั่งลาเหรอเขมร โธ่เอ้ยเขมร อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเขมร โอ้โห มันไม่มีใครสงสารแกหรอกไอ้เขมรเอ้ย ไอ้หน้าตัวเมีย โธ่ ทำยังไงมึงก็เล่นละครไปวันๆ นั่นแหละเขมรนะ เรื่องจริงมันก็เรื่องจริงนะ มึงเอาเวลารบเลย เวลานี้มึงไม่ต้องร้องไห้แล้วไอ้เขมรเอ้ย ดูสิทหารไทยเขากำจัดประเทศมึงตอนนี้นะ โอ้ เละตุ้มเป๊ะแล้ว ได้ข่าวว่าคาสิโนนะ ตึกกี่ชั้นน่ะ โดนไข่ F-16 จัดไปให้เจ็ดแปดลูก ร้องหงร้องไห้เลยเหรอเขมร โถ แล้วไหนล่ะ ไอ้เสด็จพ่อเขมรน่ะ ที่บอกว่าทำยังไงอ่ะ จะเอาแผ่นดินมาให้ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ไหนล่ะ หายหัวไปไหนล่ะ ไปผุดไปเกิดที่ไหนล่ะเขมร ตอนนี้นะ เหลือแต่พวกเขมรนั่นแหละ ที่ทหารเขมรนั่นแหละนะ ยังโง่ยังด้านอยู่ในชายแดนอยู่นะ บอกได้เลยนะเขมรนะ ถ้าอยู่ต่อไปอยู่นานๆ นะเขมรนะ อยู่ในแดนน่ะ ห่วงนักห่วงหนาใช่ไหม ในชายแดนน่ะนะ ก็รอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจิตเพ่น เดี๋ยว F-16 จัดไปให้นะ ทหารไทยบอกว่า ใจเย็นๆ ไม่ต้องทำหนัก จัดไปเรื่อยๆ เอาให้เขมรราบ เป็นป่ามะม่วง เป็นผีเผามะม่วง อย่างนี้นะเขมรนะ ไม่มีอะไรจะพากเขมรหรอกนะ มีแต่คำอย่างนี้แหละนะเขมรนะ รับได้ก็รับไปนะเขมรนะ เพราะว่าประเทศของมึงอะ มันไม่มีอะไรมากมาย มันมีแต่คนขี้โกง ดูเสด็จพ่อของไอ้เขมรนี่ จะทำอะไรได้ มีแต่พูดวันๆ นะ บีบคนนู้นที บีบคนนี้ที ปั่นคนนู้นที ปั่นคนนี้ที ปั่นประชาชนตัวเอง ปั่นหัวทหารตัวเอง โธ่เอ๋ย เห็นคลิปแล้วมันน่าสมเพชจริงๆ นะเขมรนะ อันนี้พูดจากใจนะเขมรนะ ไม่ได้ซ้ำเติมนะเขมรนะ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมบอกได้เลยว่า ผมอยู่ข้างไทยนะ เป็นห่วงทหารไทย เป็นห่วงประชาชนคนไทยนะ ที่อยู่ในชายแดนน่ะ ขอให้เขาปลอดภัยนะ พี่น้องไทยนะ แต่ว่าในเมื่อเกิดเหตุแล้วนะครับทุกคน ทหารไทย ขอให้ทหารไทยสู้ๆ นะครับ ขอให้ทหารไทยชนะนะครับ เป็นไงเป็นกันนะครับ ในเมื่อเราคุยกับเขมรดีๆ นะ ใส่คำพูดคำจาดีๆ กับเขมรแล้ว แต่เขมรไม่รับฟัง แต่เขมรไม่เอานะครับ เขมรจะโยนไข่ให้ทหารไทยนะครับ สุดท้ายแล้ว ไข่กริพเพน ไข่ F-16 ของคนไทยเนี่ย มอบให้ไอ้เขมรเหมือนเดิม รับเต็มๆ เลยนะ ไอ้เขมร โธ่เอ๋ย มีสมองคิดหรือเปล่าก่อนจะรบกับไทยเนี่ย คิดดีนะเขมรนะ ฝึกดีๆ นะเขมรนะ อันนั้นมันทำสงครามนะเขมรนะ ไม่ใช่ว่าไปดำนา ไปเกี่ยวข้าวนะเขมรนะ มึงจะเกี่ยววันนี้ก็ได้ มึงจะฝึกวันนี้ก็ได้ มึงจะปั่นวันนี้ก็ได้ อันนี้คือรบนะเขมรนะ จับปืนนะ จับระเบิดนะเขมรนะ มันไม่ใช่ของเล่นนะ มันไม่ใช่ของเด็กๆ เขาเล่นกันนะเขมรนะ ถ้าไม่มีฝีมือจริงๆ นะเขมรอะ นะ จะบอกให้ รบไม่ได้นะ ดูสิ ดูสิ โถโถ โอ้ย ทำหน้าอย่างนั้น ร้องไห้อีกแล้ว โถ โอ้ย สงสารเหลือเกินนะ น่าสมเพชว่ะ โถเอ๋ย เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะเขมรนะ มึงดูกูเนี่ยเขมร กูกินน้ำให้ดูนะ เย็นๆ ปวดคอนะ คุยเรื่องไอ้เขมรแล้วไม่รู้เป็นไงนะครับทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีมันคันคอนะครับ พูดยังไงก็ไม่สะใจนะครับ โถเอ้ย เขมรเอ้ย เขมรเอ้ย หน้าตัวเมียว่ะ ล่าสุดนะครับ พี่น้องไทยครับ ไอ้เขมรมันร้องไห้นะครับ แล้วก็ ร้องไห้ยังไม่พอนะครับ มันยอมแล้ว มันกลัวทหารไทยนะครับ แต่ผมแปลภาษาไอ้เมนไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าผมแปลมันก็คงจะพูดว่า ยอมแล้ว ยอมแล้วนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันคิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะเมนนะ มึงคิดผิดเองนะ มึงรู้ไหม มึงคิดผิดชีวิตมึงเปลี่ยนเลยนะ โอ้ <laughs> อยากหัวเราะว่ะ เห็นคลิปไอ้เมนร้องไห้นะ สะใจดีว่ะ เอาเลยครับพี่น้องไทย เอาเลยครับทหารไทย จัดหนักจัดเต็มให้หน่อยนะครับ มอบกริพเพน มอบ F-16 มอบปืนใหญ่ให้ไอ้เมนหน่อยนะ ตรงไหนที่เสด็จพ่อไอ้เมนอยู่อะ มอบให้หน่อยนะ จักลูกหนึ่งนะ หนักๆ เลยนะเมนนะ ขอนะ มอบให้เลย มอบวันนี้ก็ได้นะเมนนะ หรือว่าเที่ยงคืน 5 ทุ่ม มอบให้เลยพี่น้องไทย ไอ้คนพวกนี้นะ พี่น้องไทย ฟังไว้นะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ นะ มันยิ่งกัดเรา เออ รู้ๆ อยู่ดีว่า ไอ้พวกเขมรเนี่ย มันมีเหลี่ยม เหลี่ยมของมันน่ะ เหมือนฆ่ามันทั้งเป็นนะ เออ บางคนนะ ไปรบกับทหารไทย ลูกเนี่ย กอดแข้งกอดขา เกาะแข้งเกาะขา คิดถึงพ่อเหลือเกิน เมนเอ้ย แต่ที่ไหนได้ล่ะ ทำอะไรไม่ได้ เวรกรรมจริงๆ เห็นคลิปแล้วก็น่าสมเพชว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โธ่เมนเอ้ย อย่านะเมนนะ อย่าย้อนกลับผมนะเมนนะ เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องภาษาเขมรนะ ถ้าผมกับไทยผมรู้เรื่องอยู่นะ คุยรู้เรื่อง ถ้าเขมรกับผมเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลย มืดตึบนะเขมรนะ <laughs> เฮ้ย สะใจดีทุกคนเลย โอ้โห ขอให้ทหารไทยอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทหารไทยด้วยเถิดนะครับ คิดสิ่งไหนขอให้สำเร็จสิ่งนั้นนะครับ พี่น้องไทย ต่อไปนี้นะครับ เสด็จพ่อไอ้วุ่น ไอ้หุ่นนั้นน่ะ จะไม่มีที่ยืนแล้วนะ จะไม่มีแม้แต่กะโหลก ไม่มีแต่ จะเป็นขี้เถ้าแล้วนะ จะเป็นดินเป็นปุ๋ยแล้วนะ ไอ้หุ่นนั้นน่ะ กับคนมันเน็ตอะไร กับไอ้บอยอ่ะ เคยได้ยินไหมทุกคนว่า ไอ้พวกปากดี ปากแหลม ปากเก่งอ่ะ ส่วนมากหลักๆ แล้ว มันจะกินข้าวผ่านธูป แล้วก็แถมดอกไม้ให้มันด้วย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะเมนนะ ตอนจบคลิปนะทุกคนนะ ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องไทยด้วยนะครับ ที่ผมทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นคลิปเขมรมันร้องไห้แล้ว อยากหัวเราะว่ะ <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอโทษนะทุกๆ คน ผมปวดตด ผมผลักตดนี้ให้ไอ้เมนดมด้วยนะครับ ให้เสด็จพ่อกินด้วยนะครับ อุ้ย อ่ะ เอาไปกินเถอะเมน <laughs> ขอโทษด้วยนะครับพี่น้องไทย สวัสดีครับ คิดเห็นยังไงในคลิปนี้ คอมเมนต์มาด่วนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยเรานะครับ ตดอีกทีดิ อ่ะ ดมเถอะไอ้วุ้นเส้น ปูด สะใจดีว่ะ